ผู้มีปัญหา รอยดำผิวหมองคล้ำจากแสงแดดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาหมดเลยช่วยเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ให้ขาวใสเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบข้างต้นนี่ค่ะ นี่นะคะคร่าวๆนะ แล้วก็มีโรงงานที่ผลิต แล้วก็มีราคาหน้ากล่องนะคะ อย่างชัดเจนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ อย่างที่สองตัว ไอ ดี Slender นะคะ ตัว ไอ ดี ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับ ลดกระชับสัดส่วนนะคะ แล้วก็ มีโรงงานที่ผลิตราคา แล้วก็ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ดาว Socialcam หรือว่าตาม Facebook ต่างๆ หรือว่าตามเว็บไซต์ หรือว่าตามร้านขายยาก็มีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวที่สาม ตอนนี้ก็กำลังฮิต African เอส เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่เล่นอินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook Socialcam หรือว่า Google คนที่ search ดูต่างๆ ก็จะเจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็กระแสกำลังมาแรงเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ตัว ไอแคนาทีน ตัวนี้นะคะจะมีตัวไอแคนาทีนเข้มข้น ช่วยในเรื่องการเผาผลาญกระชับสัดส่วน นี่นะคะ แล้วตัวนี้ก็ เป็นสินค้านำเข้าเหมือนกันนะคะ ส่วนประกอบเป็นตัวไอแคนาทีนเหมือนกัน นี่นะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญช้า ตัวนี้ช่วยได้ นะคะ แล้วก็ตัวไอคาซีตัวนี้จะมีส่วนประกอบเกี่ยวกับดีท็อกด้วย แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยเหมือนกัน จะมีเป็นสองแบบ เห็นไหมคะ แต่ส่วนประกอบก็เหมือนกันนะคะ เป็นสินค้าของไทยจดอย.แล้วก็เป็นสินค้านำเข้า นี่นะคะ มีโรงงานที่ผลิต ต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว Raspberry ของทางบริษัทเราจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ คือ Raspberry เนี่ยบางคนคิดว่าจะมีตัวแบบเดียว ผลิตภัณฑ์แบบเดียว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ โมเดลตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ส่วนบางคนที่ได้รับชมตาม Socialcam ตาม Facebook หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย บางทีเห็น ไอดอลเราตัวคนที่เขาทานเนี่ย ตัวนั้นตัวนี้แต่จริงๆแล้วเราต้องเราต้องมองถึงความเข้าใจในตัวเราก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีปัญหาคุณแม่หลังคลอด เป็นคนที่ระบบการเผาผลาญช้า เพราะว่าเป็นคนที่อายุเริ่มมากนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทานเก่ง หรือว่าเป็นคนที่อ้วนเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่ทานจุกทานจิก มีปัญหาต่างๆเนี่ย ก็คือจะจัดเซตวิธีทานแต่ละแบบเนี่ย แต่ละท่านแล้วแต่บุคคลจะไม่เหมือนกันนะคะ จะทำจะเราจะทานตามเหมือนที่คนอื่นทานเนี่ย จริงๆแล้วไม่แนะนำค่ะ ก็คือ จริงๆแล้วเวลาจะสั่งกับแม่ค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ก็ควร จะจะบอกความต้องการเบื้องต้นก่อนว่าเรามีปัญหาตรงส่วนไหนบ้าง เขาจะได้สามารถจัดเซตผลิตภัณฑ์ที่ได้ถูกต้องแล้วก็ทานอย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผลจริงอะค่ะ แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรจะ บอกกับคนที่สั่งซื้อก่อนนะคะ เพื่อความ เพื่อความปลอดภัยกับตัวเองอะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วบางคนที่มีโรคเป็นไทรอยด์เป็นมะเร็ง เป็นความดันหรือเป็นอะไรเงี้ยก็ควรจะบอกก่อนจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ สามารถสั่งซื้อนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ หก สอง สาม แล้วก็ เข้าชมเว็บไซต์ได้ที่ Benzy Islender นะคะ B E N Z Z E Y I S L E N D E R นะคะ หรือว่าสอบถามช่องทางที่ไวที่สุดก็คือผ่านทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็คือ Benzy ยี่สิบสาม B E N Z Z E Y ยี่สิบสาม นะคะ B E N Z Z E Y ยี่สิบสาม ก็สามารถสอบถามได้แล้วก็ เบนก็จะแนะนำว่าคุณลูกค้าท่านท่านนี้มีปัญหายังไง แล้วก็จะจัดเซตโปรโมชั่น แล้วก็จะจัดเซตวิธีทานเนี่ยให้เหมาะสม นะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าอยู่ที่ว่า